สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายตื่นแล้วแม่ติ๋มนอนตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องของ ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ กำลังสิลุกเฮ็ดกับข้าวกันแล้ว ตอนนี้ ข้างหม้อข้าวแล้ว อืมข้างแล้วหม้อข้าวใส่ละเป็นหม้อข้าว ข้างแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้ะ เป็นแม่ครัวแล้วตอนนี้พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกินแลงกันนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยัง อ่ามื้อนี้สิอ่อมไก่สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มที่หน่อไม้ส้มอีแม่เพิ่นเพิ่นฝากมาให้มาจากปากคาบนะคะ เทิงหน่อไม้ส้มเทิง อ่าแจ่วบองตำปลาแดกบ้านเฮาเนาะ ฝากมาให้ย้านแต่ลูกบ่ได้กิน แต่ว่าตอนนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่อมไก่ เออแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกันเนาะ อย่าฝ่าเบื่อฝ่านายเด้อ ขอบคุณผู้กดติดตาม ขอบคุณผู้กด subscribe ขอบคุณผู้กดกระดิ่งให้พร้อม ตอนนี้ อ่ามีเพื่อนติดตามแล้วหาพันสี่แล้วผู้ขากดเบิ่งโอ้ดีใจดีใจ ดัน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 ช่วยกันให้มันฮอดหกพันเลยพี่น้องสัวคำเด้อ ดันช่วยกันดันช่วยกันอันนี้ไก่ ไก่กะบ่แม่นไก่บ้านเฮาดอกเนาะมันหากินยาก ไก่ซื้อมาจากตลาด แซ่บคือเก่าแหละว่าแต่ผู้เฮ็ดแซ่บ อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมนะคะขาไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มบ้านเฮา พี่น้องป้องปายพากันเฮ็ดหยังกินแลงเนาะ แต่ว่าอยากอันนึงอยู่อยากแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ อัน แกงหน่อไม้สดเฮานี่ล่ะใส่ผักขาใส่เห็ด แล้วก็ตำบักหุ่งกินเที่ยงโอ้คือสิแซ่บ คิดฮอดบรรยากาศหน้าเวที ช่วงนี้งานหลายช่วงกฐินนี่ล่ะงาน หมอลำออกงาน แต่ว่าก็บ่รู้ว่า เปิดประเทศแล้วจักสิได้ออกลำส่ำใดหรือสิได้ออก หรือบ่ได้ออกก็ค่อยท่า ถ้าติดตามถ้าเบิ่งถ้าแยงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใจจริงแล้วแม่ติ๋มก็อยาก อยากให้ออกงานเนาะ อยู่กับหม้องกับที่ใดก็เบื่อก็เซ็งอยากอยากออกงาน เจอกันอีกเทื่อนึงอยู่แมวล่าก็สิประมาณวันที่สิบสี่มาวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อตอนแม่ติ๋มเฮ็ดคลิปก็บ่ทันได้เก่ง คันว่าโอ้ยคือเฮ็ดจั่งซี้คือเฮ็ดบ่รู้เรื่องมันก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ด้วยใจจริงแล้วแล้วแม่ติ๋มก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดคลิปอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่าแม่ติ๋มแต่ละมื้อละเว็นเลาเฮ็ดอิหยังแหน่เลามีอ่าคอนเทนต์หยังแหน่เลาดิเลาเป็นหมอลำซื่อๆบ่เลาเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่นะคะหรือว่าเลาร้องเลารำเป็นซื่อๆหรือว่าเฮ็ดเวียกเรือนซานบ่เป็นอันนี้ค่ะบอกได้เต็มที่เลยว่าแม่ติ๋มเคยเคยใช้ชีวิตเป็นแม่ค้าอยู่เก้าปีนะคะเป็นน้ำขนมจีนน้ำน้ำปลาเฮาเนาะน้ำไทยน้ำลาวคือแม่ติ๋มก็เฮ็ดเป็นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปหลังแม่ติ๋มสิอ่าเฮ็ดให้เบิ่งว่าแม่ติ๋มเฮ็ดน้ำไทยน้ำลาวจั่งใดเฮ็ดแบบใดสูตรแบบใดนะคะสิมีอ่าคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะตำตะไคร้ก่อนหน่อไม้ส้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องแม่ส่งมาให้ตาบ้านก็ยังว่าเพิ่นได้กินหยังเพิ่นก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าคิดฮอดแม่ก็สิประมาณปีใหม่พู้นละเด้อค่อยสิได้พ้อกันแม่ติ๋มก็มีป่ายางนำเพิ่นอยู่เด้ห้าร้อยห้าร้อยต้นบ่แม่นห้าร้อยไร่เด้ห้าร้อยต้นห้าร้อยต้นก็ประมาณห้าไร่นี่ล่ะกำลังจะได้กรีดแล้วพี่น้องคันยามกรีดยามหยังก็สิให้พี่ให้น้องให้อ้ายให้พี่สาวพี่ชายน่ะกรีดให้รายได้ก็ปันกันตามเมื่อวานก็ตามมื้อนี้ก็ตามอยากไล่ก็อดเอาเด้อ กำลังข้างหม้อข้าวอุ่นข้าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อ่าเข้ามาคอมคอมเมนต์แม่ติ๋มเนาะว่าเฮ็ดอีหยังจั่งใดเพิ่นก็ย่องก็ย่อมาโอ้ยกราบขอบคุณอีหลีดีใจบักคักที่ยังให้ความแบบสนใจบ่ว่าสิลงคลิปใดไปก็มากดติดตามพี่น้องผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยขอบคุณบอสโจหลายๆเด้อแม่แม่ติ๋มอ่ะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตอบเดี๋ยวสิเข้าไปตอบเฮ็ดกับข้าวแล้วเดี๋ยวสิเข้าไปตอบเพิ่นว่าขอบคุณบอสโจเด้อว่าซั่นที่เฮ็ดให้รู้จักแม่ติ๋มสาวน้อยมักหลายเลาลำดีร้องดีเลา entertain หน้าร้านดีดีใจที่ได้รู้จักกับแม่ติ๋มแต่กี้ก็บ่รู้จักเพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็อ่าติดตามสาวน้อยตลอดเนาะแต่กี้แม่ติ๋มก็ลำอยู่ประถมบันเทิงศิลป์แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาอยู่สาวน้อยเพิ่นก็เลยติดตามแม่ติ๋มกุสุมานะคะผู้ลางคนก็ว่าเป็นหยังคืออั่นใส่คำแทนตัวว่าแม่คือหัวตาสี่สิบแปดหนึ่งว่าซั่นแม่ก็บอกได้เต็มปากเลยว่าแม่บ่ได้มาแก่เด้อเพราะว่าคำแทนตัวแม่ติ๋มสิสิเว้าจั่งซี้ทุกคนเลยแม่ติ๋มแม่ติ๋มจั่งซั้นแม่ติ๋มจั่งซี้บ่บ่ได้แม่นว่าอุ๊ยหัวแต่เกิดคือจั่งเป็นกล้าว่าเจ้าของเป็นแม่แท้มันเคยเว้าจั่งซี้พี่น้องอย่าถืออย่าซาแม่เด้อตำบักพริกบักพริกใส่พู้นล่ะพี่น้องพี่ปีใหม่พู้นล่ะเด้อแม่ติ๋มก็สิอ่าลง YouTube ในบรรยากาศที่ว่าเฮาเมือบ้านเฮาอยู่แบบใดแม่อยู่แบบใดอ้ายอยู่แบบใดสวนยางป่ายางเพิ่นแบ่งกันแบบใดนะคะก็คอยติดตามในคลิปกันแล้วกันเนาะตำบักพริกตำตะไคร้แล้วตอนนี้สับไก่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องพอมันก็สิบ่ก็สิบ่ได้คาวโอ๊ยเหี่ยหมดแล้วต้องใส่หอมแดงนำ ตัดต่อเฮ็ดโปกเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เก่ง อย่าติอย่าว่าให้แม่ติ๋มเด้อแม่ติ๋มหัดเฮ็ดใน YouTube ก็ได้ ก็เพราะว่าอยากมีรายได้รายดีคือเพิ่นเห็นเพิ่นได้ก็อยากห่างอยากมีอยาก เห็นอ้ายการไทยเพิ่นได้ก็โอ้ดีใจนำอ้ายเลา คลิปหนึ่งก็สิบ่ถ่ายหลายดอกพี่น้อง เว้าจากันไปนำเฮ็ดกับข้าวไปพร้อม ก็สิประมาณสิบ หรืออย่างไรก็สิประมาณสิบเอ็ด สิบสองนาทีเด้อ ถ้าเฮ็ดหลายๆย้านพี่น้องบ่เบิ่งย้านพี่น้องค้านเบิ่งค้านท่า สิให้เพิ่นตั้งต่อตั้งแต่เบิ่งเราผู้เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่า อยู่ใน YouTube มันบ่ได้แม่นแม่ติ๋มผู้เดียวเนาะ เอาเอาสั้นๆเอา เว้าจากันนี่ล่ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้ส้ม นี่คือไก่ ไก่ที่เราสับไว้ก็ใส่หน่อไม้ส้มขวดหนึ่งก็พอ เสร็จแล้ว ไปใส่หม้อ โอเคนะคะ รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะมื้อนี้ ขอเสนอคำว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มบ้านเฮาเนาะ ใส่ผักอีตูล่าหอมๆเด้อค่ะ แล้วแล้วเฮาก็สิมากินพร้อมกันเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ฝากช่องน้ำพร้อม ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official บ่มีคำว่าแม่ขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องอยากค่ะ เข้าไปหาเข้าไปหาใน Google ก็ได้นะคะ ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เจอเลยบ่ว่าแม่ติ๋มสิไปไสมาไสอ่า สิ อัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นทอดๆเป็นตอนๆแต่ละมื้อละเว้นเด้อ ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุกแล้วเด้ออันนี้คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะสุกแล้ว อืมกะแซ่บค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อ ขอบคุณผู้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อมากินนำกันมากินโอ้แต่แซ่บค่ะ น่าอร่อยมากนะคะ ถ้าสิเป็นไก่บ้านนี่ก็สิเยี่ยมเลยอันนี้บ่แม่นไก่บ้าน ไก่ตลาดไก่เมือง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณอ่าในช่องของ ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยเด้อขอบคุณค่ะ